อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกับช่วงผ่ากระแสโลกกับผมภูนันท์กนกหงส์ ซึ่งจะนำเสนอท่านผู้ชมด้วยกับข้อมูลข่าวสารในแง่มุมที่ต่างเพื่อการก้าวทันกระแสโลก ท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับประเด็นของนายจอห์นเคอรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ได้กล่าวเกี่ยวกับประธานาธิบดีบาชาร์อัลอาซัดและอนาคตของซีเรีย ในฐานะที่เป็นประเด็นในการเจรจาต่อรอง เขาได้กล่าวว่า ผมขอถามผู้ที่มีสามัญสำนึกว่าผู้ที่ใช้แก๊สต้องห้ามกับประชาชนของตนเอง ผู้ที่สังหารประชาชนกว่า เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน คน ผู้ที่ใช้ปืนใหญ่ระดมยิงและใช้จรวดสกัดรถถังกับผู้หญิงเด็ก และนักศึกษามหาวิทยาลัย จะสามารถได้รับการตัดสินจากผู้ที่มีเหตุผลให้มีความน่าเชื่อถือให้บริหารประเทศดังกล่าวในอนาคตได้หรือไม่ ท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับประเด็นคำถามดังกล่าวแน่นอนครับว่า คำตอบก็คือไม่ได้ ท่านผู้ชมครับ เราก็อยากจะถามเช่นเดียวกันครับว่า ประเทศที่เคยทิ้งระเบิดปรมาณูใส่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จนมีผู้เสียชีวิตหลายแสนคนและบาดเจ็บอีกหลายแสนคน ประเทศที่เคยส่งทหารเข้าไปรบในสงครามเวียดนามและสังหารชาวเวียดนามทั้งที่เป็นพลเรือนและนักรบ ทั้งด้วยการสู้รบและถูกทิ้งระเบิดแบบปูพรมไปกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนบาดเจ็บในจำนวนใกล้เคียงกัน ประเทศที่เคยส่งทหาร บุกโจมตีประเทศอิรักทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สามแสน คน ประเทศที่ส่งทหารเข้าไปรุกรานประเทศอัฟกานิสถาน และทิ้งระเบิดจากเครื่องบินไร้คนขับทั้งในพรมแดนอัฟกานิสถานและปากีสถาน จนทำให้มียอดผู้เสียชีวิตจนถึงขณะนี้มากกว่า เก้าหมื่น คน อยากถามว่าประเทศที่มีประวัติในลักษณะนี้ จะสามารถได้รับการตัดสินจากผู้ที่มีเหตุผล ให้มีความน่าเชื่อถือให้เป็นตำรวจหรือผู้พิทักษ์ความสงบและสันติภาพของมนุษยชาติได้หรือไม่ แน่นอนครับ คำตอบก็คงต้องเป็นแบบเดียวกันครับคือว่าไม่ได้ แต่ปัญหาไม่ได้จบอยู่เพียงการตั้งประเด็นคำถามดังกล่าวข้างต้นครับเนื่องจากว่ามีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าฝ่ายต่อต้านรัฐบาลซีเรียมีการนำแก๊สอันตรายเข้ามาและตั้งโรงงานขนาดเล็กเพื่อผลิตสารประกอบจากสารพิษดังกล่าว ในกรณีที่กล่าวหาว่าประธานาธิบดีบาชาร์อัลอาซัด ได้ทำการสังหารประชาชนจากการสู้รบและกวาดล้างไปประมาณกว่า หนึ่งแสน คน ซึ่งข้อเท็จจริงก็คือในจำนวนนี้เป็นทหาร สามหมื่น คนและกองกำลังต่างชาติประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนที่เข้ามารุกรานประเทศซีเรียจนกระทั่งหมดสภาพ ที่เหลือจึงเป็นประชาชนซึ่งส่วนหนึ่งก็เสียชีวิตจากการโจมตีเมืองต่างๆของฝ่ายต่อต้าน ดังนั้นในกรณีของซีเรีย ไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนใดๆที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ประธานาธิบดีบาชาร์ อัลอาซัดได้ใช้แก๊สพิษยิงใส่ประชาชน ในทางกลับกัน เรามีคำถามต่อประเทศสหรัฐอเมริกา ว่าจะมีคำตอบอย่างไร กับเศษซากลูกปืนใหญ่ ระเบิดที่ถูกทิ้งจากเครื่องบินจำนวนมหาศาล ที่ยังคงฝังอยู่ใต้พื้นดินของประเทศเวียดนามลาวและกัมพูชา ซึ่งทั้งหมดผลิตมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาและก็ยิงมาจากปืนใหญ่และทิ้งลงมาจากเครื่องบินของกองทัพสหรัฐอเมริกาเอง กลับไปที่เหตุการณ์ในซีเรีย ประเทศสหรัฐอเมริกาเองนั้นนอกจากจะไม่พยายามยุติสงครามกลางเมืองในวิถีทางที่เหมาะสมแล้ว ในระหว่างที่ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายต่อต้านกำลังห้ำหั่นกันอย่างเต็มที่ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาโดยการประกาศของนายจอห์นเคอรี ซึ่งทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ยังได้ประกาศให้การสนับสนุนฝ่ายต่อต้านรัฐบาลซีเรียอีกจำนวน หกสิบ ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ทำให้สงครามยืดเยื้อออกไปอีกซึ่งผลที่ตามมาก็คือประชาชนต้องล้มตายกันมากขึ้น และในที่สุดก็ไม่สามารถเอาชนะฝ่ายรัฐบาลได้เราลองไปฟังนายจอห์นเคอรีกันดูครับ
It's really a serious problem.
The simple fact is, Assad cannot shoot his way out of this. So today, on behalf of President Obama, who has been very clear about the stakes in Syria, I am proud to announce that the United States of America will be providing an additional sixty million dollars immediately in non-lethal assistance to support the coalition in its operational needs day to day as it continues to organize and work for the political transition that we all want to see.
ท่านผู้ชมครับนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้กระทำเมื่อหกเดือนที่แล้ว ซึ่งสอดคล้องกับป้ายประท้วงที่มีผู้ชูขึ้น มีความหมายว่า สหรัฐอเมริกา อี ยู อิตาลี กาตาร์ ซาอุดิอาระเบียและตุรกีสนับสนุนผู้ก่อการร้าย และเมื่อหกเดือนผ่านไปคือวันนี้ ที่ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลได้ถูกรัฐบาลซีเรียปรับจนราบคาบสหรัฐอเมริกาจึงเปรียบเสมือนคนวิกลจริตที่ยืนเปลือยกายฉีกแบงก์ดอลลาร์อยู่กลางทะเลทรายในเวลาเที่ยงวัน ซึ่งก็มีความหมายว่า ทั้งขายหน้าทั้งร้อนและเสียเงินฟรี ในขณะที่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคืออิสราเอลนั้นได้แต่นั่งเฝ้าดูผลงานของตัวเองอย่างสบายในห้องแอร์เย็นฉ่ำที่กรุงเทลอาวีฟ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือการดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าของประเทศอเมริกาที่ถูกจับได้ แต่ผู้ที่เสียหายที่สุดแท้ที่จริงแล้วก็คือบรรดาประชาชาติที่ไม่รู้เท่าทัน และตกเป็นเครื่องมือของวิกฤตการณ์ต่างๆที่ผ่านมานั่นเอง วะบิลลาฮิตตอฟิก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์